สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรนะคะเป็นสูตรเด่นล่างมีด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวเป็นสูตรเก่านะคะ เราจะลองตามดูซิว่างวดนี้จะได้เป็นเลขอะไรนะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่สั้นๆนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าก็เดินดีอยู่นะมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ในตัวสูตรเราจะใช้100ครั้งที่2คูณ2บวก10ครั้งที่2บวก9คงที่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็เดินไปให้ครบทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ในตัวสูตรก็อย่าลืมนะคะมี9คงที่ต้องบวกทุกงวด เดี๋ยวเราลองมาแกะสูตรด้วยกันเนาะตั้งแต่งวดที่ออก09นะคะเป็นงวดที่1นะคะ09เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง43แล้วก็09เนาะตรงนี้งวดที่ออก09ดังนั้นเราก็จะย้อนไป1งวด เอางวดที่ออก979แล้วก็61นะมาคำนวณตัวสูตร แล้วก็คำนวณตามคำสั่งที่อาจารย์เขียนไว้ให้นะร้อยครั้งที่2ก็คือเลข9เลข9นะ9มาคูณกับ2ก็เป็น18แล้วก็10ครั้งที่2เลข3อันนี้ยกมาตั้งเลย แล้ว9คงที่8กับ3นี่ก็เป็น11 1บวก9เป็น10ได้0 0แล้วเราบวก1นะ อันนี้แบบเดินไปอย่างเดินบวกแต้มเดียวนะคะ0 1 2ออก09เนี่ยงวดแรกนะคะ09มีตัวเลขแค่3ตัวนะคะ ต่อไปงวดที่2งวดที่2นะ ตรงที่ออก09ร้อยครั้งที่2เลข4คูณ2เป็น8 10ครั้งที่2เลข5แล้วก็9คงที่ อันนี้8กับ5เป็น13กับ9ก็เป็น12ก็2 3 4ออก4 3 2ตัวนี้เลย 4 3ต่อไปงวดที่3ตรงที่ออก4 3 ร้อยครั้งที่2 3 2 6 10ครั้งที่2เลข3 9คงที่6กับ3เป็น9 9 9ก็เป็น18 8 9 0ออก7 9งวดที่4ขยับขึ้นไปนิดหนึ่ง งวดที่4ตรง79เราก็มาดูร้อยครั้งที่2 9 2เป็น18 10ครั้งที่2เลข0แล้ว9คงที่9กับ8ก็เป็น17 7 8 9ออก7 8 2ตัว7กับ8งวดที่5ตรง78ร้อยที่2 5 2 10 10ครั้งที่2เลข0แล้วก็9คงที่0 0 9ก็ได้9 0 1ออก90สูตรนี้เดินดีนะคะท่านผู้ชมคำว่าเดินดีหมายถึงว่ามันมาถึง2ตัว3งวดแล้วที่ได้2ตัว1 2 3ดาวแล้วนะ ต่อไปงวดที่6นี่ได้ตัวเดียวนะงวดที่6ตรงที่ออก90ร้อยครั้งที่2เลข8 2เป็น16 10ครั้งที่2 0แล้วก็9เป็น15 6 7ออก7 9 7 9โอเคอย่างน้อยก็ต้องติดสักตัวหนึ่งนะ ต่อไปเป็น งวดที่6แล้วก็งวดที่7ตรงที่ออก79ร้อยครั้งที่2 7 2เป็น14 10ครั้งที่2เลข2แล้วก็9คงที่ เป็นอันนี้6เป็น15นะได้5 6 7ออก1 7ได้เลข7นี่มาดูงวดที่8งวดที่8นะคะตรงที่ออก17ร้อยครั้งที่2 7 2เป็น14 10ครั้งที่2เลข6แล้ว9คงที่ก็เป็น19 901นะออก60ยังติดอยู่นะคะ ยังติดอยู่นะที่เป็น เลข0ตัวนี้ ต่อมาเรามาดูงวดที่เราจะใช้เลยนะคะก็คืองวดที่9งวดที่9ตรงที่ออก60ร้อยครั้งที่2ตัวนี้เลยเนาะนี่งวดที่ออก690แล้วก็60แล้วก็มาดู ร้อยครั้งที่2ก็7นะ7คูณ2เป็น14และ10ครั้งที่2ก็เลข4 7 2เป็น14 10ครั้งที่2ก็เลข4และบวก9คงที่8กับ9ก็เป็น17 7 8 9ค่ะ7 8 9ค่ะ มีทั้งหมด3ตัวนี้7 8แล้วก็9ค่ะ อาจารย์ก็ชอบเลข7นะแล้วก็เลข8 2ตัวนี้น่าจะติดสักตัวหนึ่งนะคะ7กับ8สำหรับสูตรนี้ไม่มีตัวซ้ำที่เป็น เดี๋ยวจากช่องก่อนเนาะช่องนะคะช่องที่อาจารย์กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นี้ก็คือช่อง Me De Channel นะคะ ขอบคุณ FC นะคะที่ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาแล้วก็ อยากให้สมาชิกใหม่นะคะก็ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วย ส่วนสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในช่องของอาจารย์ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของทางช่องก็คือยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามตอนนี้เลยนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์กดติดตามไม่เสียสตังค์นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเวลาอาจารย์ลงคลิปก็จะได้ ทราบว่าอาจารย์ลงคลิปแล้วนะว่างแล้วค่อยดูนะคะ ทำมาหากินตามปกติก่อนถ้าว่างแล้วค่อยเข้ามาชมนะทีนี้เลขที่เราได้3ตัวเนี่ยก็คือ7 8 9เราจะทำยังไงดีนะคะ ถ้าเราได้เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวที่อาจารย์วางไปให้นะคะก็คือเลขเดี๋ยวนะเขียนก่อนนะวิ่ง ตามจริงวิ่งมันมีอยู่2ตัวเลยแหละแต่ตัวหนึ่งมันอีกตัวหนึ่งมันจะไม่มีในที่7 8 9นี้ก็คือตัวเลข0เดี๋ยวแป๊บนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาหน้าแป๊บหนึ่ง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มันคนละสีกันนะ วิ่ง0นะ0แล้วก็สามารถจับได้เป็น70อันนี้เป็นแบบไม่ได้ปักหลักนะ70 80 90ถ้ากลับตัวก็เป็น07 08แล้วก็09 เลขที่ทำเลขแรก เลขนะคะที่เราทำมาแรกๆก็คือตัวที่เราเห็นบ่อยๆก็คือ2ชุดนี้นะ ประมาณนี้พอนะ ส่วนตรงนี้ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวประมาณนี้แหละ ก็คือในตาราง4ตัวนี้นะคะ4ตัวนี้แหละ เอาแค่นี้พอ นี่กลุ่มที่ชอบอยู่นะคะคือ7007ชอบตัวไหนก็กลับตัวด้วยนะคะ8008นะชอบสองชุดนี้ กลับไปกลับมาก็เป็น4ตัวเลข0นะคะ ประมาณ0เดี๋ยวรอให้แห้งแป๊บหนึ่งนะ เรียงกันอยู่ตรงนี้เราก็ชอบ7หรือว่าชอบ8นะ หรือถ้าเกิดว่า0ตัวนี้ไม่มาอาจจะเป็น7 8คู่นี้เลยก็ได้นะแต่ว่าถ้า0มาอาจารย์คิดว่าน่าจะมานะคะท่านผู้ชม0ตัวนี้0ก็จะเป็น70 07ที่แบบเป็นแบบนี้เลยก็ได้อันนี้ก็คือ ตัวที่ชอบอยู่นะคะแล้วก็ สำหรับ0990นี่ก็ เป็นแค่เพียงตัวกันนะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบ ตามนี้แหละเนาะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะท่านผู้ชมเป็นเช้าของวันเสาร์นะที่ เสาร์ที่25นะคะมีเวลาอีก ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยอาทิตย์หนึ่งเต็มๆก็อีกหลายวันอยู่นะคะ ก็เอาสูตรเบาๆสมองไปนะคะแต่ก็เป็นสูตรที่เดินดีนะเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกคนได้แคป ส่วนแต้มนั้นก็เดี๋ยว อาจารย์ก็วางให้ในสูตรอื่นๆอยู่แล้วนะคะแต้ม2ตัวล่างนะเดี๋ยว แป๊บนึงนะท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมขอสูตรเด่นต่างๆนะที่มันเดินดีๆระยะยาวอาจารย์ยังไม่ได้วางให้เดี๋ยวก็จะไล่วางให้ไปเนาะ สูตรนี้ก็สำคัญนะคะ ส่วนแต้ม ก็จะใช้5 6 7 8 9 0แต้มนะ เก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิ้ลขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะคะ มาเขียนแต้มหน่อย แต้มเวลายังเหลือเยอะนะแป๊บหนึ่ง แต้ม ก็คือ แต้มล่างแล้วกันเนาะ แต้มล่างก็เท่ากับ 5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 แล้วก็0นะคะนี่คือแต้ม ก็แสดงว่าที่อาจารย์จับให้ทั้งหมดนี้ คือจับได้หมดเลยเนาะ7007นี่ก็จะเป็นแต้ม7 0880นี่ก็ แต้ม8 0990นี่ก็แต้ม9แต้ม7แต้ม8เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แต้ม9โอเค ก็ได้แต้มทุกตัวได้แต้มทุกตัว สูตรแบบ3ตัวนี้นะยังมีสูตรที่เดินดีอยู่อีกนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองทำดูเนาะ มันจะได้ตัวไหนบ้างแล้วก็จะมีสูตรเลขวิ่งตัวเดียวกับเลขวิ่งแบบ2ตัว เลขวิ่งแบบ2ตัวก็มีหรือว่าให้เป็นสูตรเด่นก็ได้2ตัวมาตัวหนึ่งหรือว่ามา2ตัว อาจารย์ก็จำตัวเลขไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาต้อง ย้อนกลับไปทำดูนะ นี่นะคะ ตัวเลขใน ของงวดที่9นะก็789แล้วถ้าเกิดเลข0มันมาก็จะเป็น70 80 90นะ07 08 09แบบนี้เลยแล้วเราก็จับเอาแต้มมาเทียบ หรือว่าใครไม่ชอบ789ก็หาตัวอื่นก็ได้แต่ถ้าเกิดว่า กรณีหนึ่งนะถ้าท่านผู้ชมถ้าสูตรมันหลุดนะมันเดินแบบนี้นะ789ตัว0เนี่ยจะมาต่อนี้เลยก็ได้ก็คือสูตร3ตัวหลุดก็จะกลายเป็นสูตร4ตัวแบบนี้ก็เป็นได้อาจจะเป็น789แล้วก็0นะเพราะมันเรียงกันอยู่นะ789 0แล้วอาจจะได้0นะไปจับกับตัวอื่นก็เป็นได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะแต่อันนี้อาจารย์ก็ทำไปตามแนวทางของสูตรอีกอย่างนึงค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง ทางของตัวเลขนะสำหรับสูตรนี้มีทางเกือบไปแล้วนะเกือบจะไม่ได้บอกนะ ถ้ายังมีเวลาอยู่ก็จะบอกให้แบบนี้นะ ถ้าเราตีเส้นแบบนี้4 9 7เนี่ยนะคะ4มา9แล้วก็มา7แบบนี้ก็คือ4 3 7 9แล้วก็7 8เนี่ยตีมานี้นะแล้วเราก็ตีมานี่ ตีมานี่ก็คือ78ใช่ไหม90แล้วก็79แล้วก็ ทางมานะลงมานี่แล้วก็โยกมานี่ใช่ไหม ตรงมาหา17แล้วก็โยกมานี่มันจะเป็นแบบเส้นตรงแบบนี้หรือเปล่าที่เราที่ตีมาได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตีมาแบบนี้จะก็มาเน้นที่เลข7นะคะ มันมีทางตัวเลขอยู่นะคะ7ตัวนี้จะมาหรือไม่ถ้าเกิด7มานะคะก็จะเป็น นี่เลย7007นี่เลยแต่ถ้าเกิดว่า7ไม่มาก็8นะคะแต่เน้นไปที่7 7007เนี่ยชุดนี้นะ แล้วก็อาจจะเป็น8นะ7หรือ8นะ9มันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะสำหรับงวดนี้ที่อาจารย์คำนวณมาเนาะเลข9ไม่ค่อยเด่นนะคะ นี่แหละ โอเค ประมาณนี้นะมีทางเลขนะคะทางมันจะพุ่งมาที่เลข7อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ